ไล่ขึ้นมาหนึ่งต่อสองนะครับทางคณะ
สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้เรามาอยู่ในส่วนของวันเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็พักผ่อนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับมี ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็จะมีในส่วนของฟุตบอลนะครับนั่นก็คือ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับเมืองทองนะครับ พบกันนะครับในส่วนของ
เมืองทองเนี่ยไม่มีเกม
ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ
กลางสัปดาห์
ก็ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับวันนี้เมืองทองกับบุรีรัมย์นะครับ
ผ่านมานะครับเพราะว่าบอลถ้วยนะครับ เล่นไป ก่อนเพื่อนเลยนะครับตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนเกมล่าสุดคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับของทาง เมืองทองก่อนที่จะมาเป็นเกมนี้นะครับส่วนบุรีรัมย์เนี่ยเกมล่าสุดคือ ยี่สิบสี่ เมษายนในฟุตบอลถ้วยนะครับ
เมืองทองยูไนเต็ดพบกับเมือง
ชนะลำพูนวอริเออร์
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับเมืองทองนะครับ
สองต่อหนึ่งมานะครับ
บอลก็อยากดู พร้อมกับดูลูกสาวไปด้วยนะครับวันนี้มีความสุขมากครับ
ได้พักเกือบสัปดาห์เต็มแล้วครับ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ส่วน
เล่นที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ
บุรีรัมย์เนี่ยพัก
หลังจากที่ดูบอลจบแล้วนะครับ
น้อยกว่านะครับ ต้องดูว่าช่วง
พ่อแม่ เอฟซีก็คงจะมาดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บุรีรัมย์นะครับ
เวลาที่เหลือด้วยนะครับว่า
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เมืองทองจะมีแรง
นี่ต้องขอขอบคุณพ่อแม่
จะสู้มาขนาดไหนครับ
น้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับ
เก่าครับสุพรสุภการโพนะครับของทางเมืองทอง่
นี ครับโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้นะครับอีหลาของเราโดนลุมนะครับโดนพ่อพ่อแม่เอฟซีลุมนะครับ
รวมถึง ก่อนหน้านี้นะครับ
ขนลุกทีเดียวครับ เชื่อว่าศิลปินประเทศไทย มี หนึ่งเดียวใน ในในศิลปินนะครับ ที่นะครับตอนนี้นะครับ เชื่อว่าที่เป็นแบบอุ๋งอิ๋ง น้อยมากนะครับ ที่จะเป็นศิลปินแล้วมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มา รอขนาดนี้ขนาดยังไม่ลงรถแล้วก็คนมารอเต็มแล้วนะครับ วันนี้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ มาให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เนี่ยครับกับคอนเทนต์บอลก็ต้องดู อุ๋งอิ๋งก็ต้องดูนะครับ นี่ วันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็ดู มีความสุขครับ บรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับ
วันนี้พี่น้อง เอฟ ซี แน่นเลยครับ
ดูสองจอกันไปเลยครับ
บ้านตลาดโพครับอำเภอลำปลายมาศ
เขาสิทธิ์ตามคุณแต่ว่าขึ้นจากมาสลาบอย จิ้มออกมาธีรพล
ดูบอลไปด้วย ดูลูกสาวไปด้วยครับ
ต่อธีรพลให้เข้าในมาปรเมศ จ่ายเข้ามาตรงกลางที่พิชา ขวาไปที่สตองโด
อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีบอลบุรีรัมย์คู่บิ๊กแมตช์นะครับ บุรีรัมย์พบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ พร้อมกับ ในส่วนของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็แสดงที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ วันนี้ พอหักแม่หักที่บุรีรัมย์นะครับ มาหาชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับบรรดาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับมา มามาเจออีลานะครับ ก่อนทำการแสดงนะครับ <coughs> นี่น้องอุ๋งอิ๋งมาถึงแล้วนะครับ
บอลยังเจอธนาครับแซงไปได้ธนาจะหนีทางขวาของเขาสิทธิ์อ่าแล้วหลุดทิ้งตัวล้มครับสิทธิ์ไร้ฟาว ได้ต่อ ธีรทร เจอที่สองโดจิ้ม ศศลักษณ์เอามาให้ต่อทองสิทธิ์คิสบรี มาซาบิดาสให้ดูเกิล ไปที่คิมเฮยอง
อุ้ยกระโปรงสวยมาก
ตักเข้ามาตรงกลางสุชัย
ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ขวาไปที่ยอน
อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้
ให้ที่สุภชัยแตกแล้วยก
แม่ไปไหนครับ ไม่ได้ครับ เข้าแถวนะครับ ไม่ไม่เอาแบบนี้ครับ
ก็วันนี้นะครับ น้องอิงนะครับ หรือว่าสาวน้อยเพชรแพงนะครับ แสดงที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
พี่น้องเขามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์เด้อครับ
แล้วก็วันนี้ นะครับ ที่บุรีรัมย์ก็มีฟุตบอลด้วยนะครับ
เปิดแบบนี้นี่จะเสร็จแล้วนะครับ ดูครับ
มา
โอ้โหว่างโล่ง
ไปเอกขึ้นแป๊บเดียวได้ปะ
แล้วธีราทรดู เปิดยกเข้า
มาเบิ่งฟังพอไปเอกฟังไทยดนด้วยครับ
แทงปัดเข้ามา จะโบกหน่อยนะครับ โหหลังก็คว่ำไปแล้วด้วยนะครับ ปล่อยแบบนี้นี่อันตรายมาก ทางเมืองทองขึ้นไปแล้วก็เกมมันจะมาแบบนี้
ประชุมครับแม่วันนี้มีประชุมจ้า ไหว้พระ ไปไปไป
การเช็ค ลงไปด้วยเหมือนกันนะครับ สื่อสารกัน
พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาขอจับมือนะครับ
เนี่ยครับเช็คจุดโทษนะครับ จังหวะเปิดของธีราทรที่เข้ามาผมไปนิดนึงนะครับ
นี่ครับบรรยากาศวันนี้นะครับ สาวน้อยบ้านแพงนะครับ แสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ดูลูกสาวไปด้วยนะครับ พร้อมกับดูบอลไปด้วยนะครับ
พี่น้องเขามาเบิ่งฝากพี่น้องกดไลค์นำเด้อครับ
แต่ว่า วี อาร์ เช็คย้อนหลังถ้าเห็นต่างก็ ลองไปดูนะครับ
เดี๋ยวมันไหนปอเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเป็นนึงเอากล้องนี้ก็แม่
ขอบคุณช่องพ่อแม่น้องอิงด้วยนะครับวันนี้นะครับที่
แต่สนามต้องต้องคุมไม่อยู่เหมือนกันนะครับ
ได้ถ่ายทอดสดนะครับ ให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับ
เตะ เตะไม่ออกแล้วครับ ไม่มีปัญหาจะเคลียร์ไปแล้ว
วันนี้บรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับ
แต่ก็ดูเหมือนยังยังเคลียร์กันไม่จบนะครับ
อันเป็นยังไม่ล่ามูกันเดียว
จากบราซิลครับ
พี่อาบแล้วตอนสิบเอ็ดโมงเช้า
ชัดเจน กว่ามือเมื่อสักครู่ของทีมงานถ่ายทอดสดนะครับ เดี๋ยวมุมของ วี อาร์ เนี่ยยังไม่มา แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้วไม่ชัดเจนเนี่ย ก็จะปล่อยช็อตนี้ผ่านนะครับแล้วก็ยืนยันกับคาร์ลสินทางผู้ตัดสินในสนาม
โอ้ยพ่อมันอาบในพุทธรอบสลัดน้ำมันบ่ไหล
ให้ดูบรรยากาศนะครับวันนี้นะครับ
เอาแต่อาบว่าหันกันแต่ชั่วโมงบ่ได้อาบ ดาราหานามาตั้งนี้นะ
คือจะให้ไปดูจอหรือเปล่าหรือว่า
อ้าว ว่าแต่ใส่นอนี่ว่าแต่เป็น
เขาบ่อยเอางัวมาเลี้ยง
ต้องเช็คให้ละเอียดก่อน
อันคน
หลังหานค่ะ
นะครับเช็คข้างใน
นายห้อยทางใดนี่
ในห้อง วี อาร์ นะครับ
<laughs> ว่าแต่คนหารับซื้องัวทางใดนี่ เออ
ก็ถ้าดูจากภาพช้าเมื่อสักครู่นี้ก็ ไม่เหลือไปโดนนิดเลยนะครับ
นี่แหละพี่น้องทุกคนอยากเห็นอะไรอ่ะ
ใช้เวลาอยู่พอสมควรครับ ในการ เช็คจุดโทษตรงนี้ครับ
ยังบ่ทันหูกัน
ร้อยเอ็ด เฮ้ยมือฮื้อเขาหยุด
เดินทาง เดินทาง
บรรยากาศอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้นะครับวันพักผ่อนนะครับวันหยุดนะครับก็พร้อมกับ
อาจจะไปเลยล่ะ ไกลไปหาพักเที่ยวอยู่ในกรุงเทพหมดละ
ดูลูกสาวกับดูบอลนะครับ
เป็นมือเดินทางมือหนึ่งครับก่อนขี่เขากรุงเทพ
บรรยากาศตอน
จบจากเกษตรวิสัยครับจะ
เย็นๆนะครับ
เดินทางไปต่อเลย เดี๋ยวพี่น้องทางกรุงเทพอะ จะได้พอกันอีกรอบหนึงครับ
ดูลูกสาวนะครับ
กรุงเทพ
กับดูบอลไปด้วยนะครับ
วันที่หนึ่งกานวะครับ นวนคร
หลากหลายมุมตรงนี้ก็
อ่าถือให้พี่หน่อยพี่แพ้กระดาษก่อน
มิสซูรี่นะครับ จังหวะวิ่งเข้ามา
สวัสดีครับ
แล้วกระแทก
ผมแอดมินช่องเพชรพลอยนะครับผม
ของสถาพร
ตอนนี้ไลฟ์สองช่องเลยนะครับ ช่องพี่ธนดลด้วยนะ
บอลเนี่ย ผ่านสุวชัยแล้วก็วิถีเนี่ยมันมีโอกาส
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอลครับ
มิสซูรี่ด้วยหรือเปล่า
สิบแปดนาทีพี่น้องครับว่าเบิ่งเกือบ แปดพัน แล้วครับ
มองหลาย
นี่ติดตาม
ขอบคุณหลายๆ
มุมนะครับแต่มีจังหวะชนครับลงไป
ได้ที่ช่องพ่อเอกนะครับ พ่อแม่น้องอิงนะครับ
แต่ต้องมองเจตนา
เอ้ยได้ได้ทำความสะอาดไว้
สถาพรด้วยนะครับ
บอล ก็ดูลูกสาวก็ต้องดู
เลยทุกห้องเลยตอนเนี้ย
ไป
ครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ใจชนเข้าไป ดูเรียบร้อยนะครับแล้วก็เป่าให้เป็นจุดโทษครับ
พี่น้องเข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้อง
มีที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับมีฟุตบอลนะครับ
ฝากพี่น้องกดไลค์นำครับ
พอดีกะว่า
บุรีรัมย์พบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
เป็นเกมเลย
แล้วก็ในส่วนของ
ตอนแรกจะดูจะกลับมาด้านของเมืองทองนะครับ
นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแสดงที่จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
พอดีกะว่าจะเปิด
แต่ว่าดูจากการปะทะเนี่ยผู้เล่นเนี่ยอาจจะไม่ไม่เคลียร์กติกานะครับแต่ว่า
ก็เลยดู
ถ้าพูดถึงจังหวะที่เขาไปชนเนี่ยทางวี
ไล่ทำความสะอาดอยู่ว่าวันที่หนึ่งนี้จะทันหรือเปล่า
เออาร์ก็ส่งสัญญาณว่า คือไม่ได้มีโปรแกรมจะไปเล่นฟุตบอลแต่แรกคือชนไปก่อนนะครับ
อยู่ที่ผู้ตัดสินเลยนะครับบอลเปิดจากด้านข้าง ธีรทร สุภชัยนี่ไม่ถึงแล้วนะครับ เสาสองมีมิสรีที่วิ่งเข้ามา
จริงก็คล้ายเคสหนึ่งที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันที่ทิสโกครับไปชนแบบนี้นะครับในจังหวะลูกเตะมุม ของทางบุรีรัมย์แล้วก็เสียจุดโทษ
ไต้หวันชัดเจนพี่น้องทางไต้หวันกับนี่ครับ เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลครับ ทั้งในและต่างประเทศครับขอบคุณหลายๆครับวันนี้
ไปดึงให้ด้วยนะครับก็ หรือว่าจะเป็นเรื่องบอมนะครับ
ครับ
ผมไม่พอใจ
เอาละครับ นี่มาลุ้นที่ จุดโทษ จับอยู่ที่บอลนี่คือ โกรันคาวสิทธิ์นะครับ
บรรยากาศที่อยู่ที่บ้านนะครับวันนี้นะครับวันพักผ่อนนะครับ ผมกับตัวลูกสาวนะครับ
พี่น้องกำลังเบิ่งอยู่ เจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ดูบอลไปด้วยนะครับ ดูลูกสาวไปด้วยนะครับ วันนี้ครับ บรรยากาศนะครับ ที่บุรีรัมย์นะครับ
จุดโทษพลาดมาครั้งหนึ่งในเกม เจอกับ บี จี ที่ สนามแห่งนี้เลยครับ โบราณคลาสสิกนะครับ ตรงนี้สำคัญถ้าได้ก็คลายความกดดันของบุรีรัมย์ไปได้เยอะนะครับ
ส่วนแฟนเมืองทองก็ลุ้นที่การเซฟของกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ
แสงบ่ครับ ใช่บ่ครับ
เล็งครับคาวสิทธิ์
เขาสวนกวางชัดเจนดีครับ
จังหวะแล้วยิง
ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซีทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องเจ๋งหัวเชื้อนะครับ
ยูเอสเอ ชัดเจนดี ขอบคุณครับที่แจ้งผลการ
แล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
รับชมครับ
สามต่อหนึ่งนะครับ